ครับผมน้าแด่มครับวันนี้เรามาดูภาคกลางวันนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงวีโก้คันนี้นะครับ ว่าทำอะไรไปบ้าง นะครับ วันนี้เราจะไม่เปิดไฟนะครับ เมื่อคืนเราเปิดไฟให้ดูไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นตู้อะคริลิกนะครับ แผงหลังก็ขึ้นซาวง่ายๆครับ เน้นความเรียบร้อยและความสวยงามนะครับ ดูไม่เบื่อนะครับ ตัดสีสองสีคือออกน้ำตาลอ่อนและสีครีมนะครับ เท่ากับภายในนะครับ เรามาไล่เรียงเรื่องลำโพงนะครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วลำโพงเป็น Fokker นะครับ จากค่าย Hi-Fi Car Audio นะครับ ลำโพงเสียงกลางและ tweeter นะครับหรือลำโพงสี่นิ้วนะครับ ส่วน Power Amp นะครับจาก Excalibur ครับ ส่วน capa นะครับจากค่าย Exart ครับลำโพง Exart สิบสอง นิ้วครับผม ตู้ เอ็ม ที พี ครับ เรามาดูแผงประตูบ้างนะครับ แผงประตูครึ่งท่อนนะครับ ตัวนี้เป็น งานเรียบร้อยนะครับ เน้นเก็บไฟก็ เรียบร้อยเลยครับผมลำโพงเช่นเดียวกันครับ เป็นจากค่ายนะครับ Fokker นะครับ Hi-Fi Car Audio นะครับ เรามาดูที่ front หน้านะครับ front ตัวนี้ใช้เป็น เจ วี ซี วี สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย เว ที เจ วี ซี นะครับ เป็นตัวเล็กสุดด้วยในค่ายนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ส่วน Preamp นะครับเป็น Excalibur ครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถแล้วสนใจจะทำเครื่องเสียงนะครับ ลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าชอบงานแบบแนวนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่น้าแด่มครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ครับ และทาง ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับ เบอร์นี้เลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ